เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 มันใช้คีย์บอร์ดนี้ โอเค อืมแบบนี้ก็ อู้ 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 แล้วมี shop ไหม เห็นเป็นแหม่ ใหม่ shop อ๋อ shop อยู่ตรงนี้ โอเคไซส์ห้าเก้าเนี่ย ไซส์ร้อยแล้ว แล้วผมสามารถหาเงินยังไง โอเคสองร้อยไซส์ ไซส์สองร้อยใช่ไหมโอเค แบบยกน้ำหนักดีๆนี่เอง แล้วเป็นการที่ผมจะทดสอบคีย์บอร์ดพังดีๆนี่เองว่ามันเสียงดังไหม ถ้าใครได้ยินคอมเมนต์มาเลยนะครับ โอเคปลดล็อกได้แล้ว ต้องกดอีก โอเค สิบแปด เพิ่มทีละสองฮะ อันเมื่อกี้เพิ่มทีละหนึ่ง เออ เฮีย โอ้ เออ Oh my god เย้ what the เจมเจม อู้ อู้อะไรเนี่ย สีเหมือนคีย์บอร์ดเกมเมอร์ผมเลยนะ เหมือนมาก จะได้เห็นจริงๆแล้วว่ามันเป็น แบบนี้จริง สลามหรือ ไฟเอาฝั่งอ๋อ อันนี้ก็ต้องไซส์สี่ร้อยใช่ไหมโอเค อันนี้น่าเป็น เดิมเดิมช่อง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  YouTube subscribe ช่อง YouTube เขาด้วย subscribe ห้าร้อย donate อู้ donate เลย โอเค donate เป็นที่เรียบร้อย มีคน donate ให้เขาเอิ่ม หนึ่ง
Donate คืออะไร
สิบ ร้อย พันหมื่นแสนละ
Donate แปลว่าอะไร
หนึ่งล้านล้านกว่า
Donate
Robux โอ้โห
Donate แปลว่าอะไร
เฮ้ยมีคน donate ให้เขาเยอะเกินไปแล้วมั้งเนี่ย
Donate แปลว่า
ไม่มีคำแปล
แปลว่าบริจาค
ใช่ แต่เรียกว่า donate อย่างเดียว
อังกฤษ
อ่า อ่า Oh my my God. Oh no. Oh my God. Damn. Oh my God. เอ้ยใช้สูตรโกงดีกว่าไหมเนี่ย ฟิต ไฟ ฟลายเฮด ไปช้ำจำ Space Speed วี ไอ พี อู้ อูอู อู อู อืออืมอูเอออืมอูอู อืม ตึ้งตึ้งตึ้ง เดิมเดิมน้ำ ลิง ดำตำอำอำอำ อำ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  รอ ชึบ ไลท์ ไลท์ บันทึก โอเค อีโมจิ โอเค อืมอืมอืม โอเค
มันไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวเอาไปล้าง
พี่เกียจ stream แล้ว ตั้งชื่อคลิปว่า stream เลยดีกว่า ไม่ดีกว่าปกติดีกว่าบาย